สวัสดีครับบ่าว หน่อย Channel ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 เดือนมกราคมพ.ศ. 2564 นะครับผม มื้อนี้บ่าว หน่อยสิพาพี่น้องมาชมนะครับ ควายแม่นางน้อยนะครับผม บ่าว หน่อยสิพารีวิวนะครับ ควายแม่นางน้อยนะครับพาเยี่ยมชมนะครับผม ตามบ่าว หน่อยไปเลยครับผม ตัวแรกนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ปากง่ายหนาดีนะครับ อ่องคอมีนะครับอ่องคอชัดเจนนะครับผมถุงเท้าชัดเจนเล็บหนามนงามนะครับ ขนหางใหญ่ดีนะครับหางยาวลามนะครับ ตัวแรกนี่ก็อายุอานาม1 ปีนะครับผม1 ปีนะครับ1 ปีนะครับผม ลำตัวใส่ได้นะครับผม ตัวแรกนะครับตัวแรก ชมตัวที่สองกันเลยครับผมตัวที่สองนะครับ ตาแต้มมีนะครับผม ตาแต้มมีนะครับ แก้มจ้ำมีนะครับอ่องคอชัดเจนนะครับ อ่องคอชัดเจนนะครับสองอ่องนะครับผม ตัวนี้อายุอานามกัน1 ปีเหมือนกันนะครับ ถุงเท้าชัดเจนนะครับผม ยืนสวยนะครับ1 ปีเหมือนกันนะครับผม แม่สาวน้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเนาะผู้ใดสนใจก็สอบถามบ่าว หน่อยได้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ